สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะทำ จะกวนสาคูค่ะ กวนสักครึ่งถ้วย อยากกินของหวาน สาคูแตงไทยแต่ว่า ไม่มีแตงไทยคุณยายจะเอา Avocado มาแทนแตงไทยนะคะ แล้วเรามาดูกันเดี๋ยวคุณยายกวน สาคูก่อน คุณยายจะใส่กะทิสักครึ่งกล่อง แล้วก็ กลิ่นมะลิ ใส่สักหนึ่งหยด ใส่กะทิสัก ครึ่งกล่องค่ะ อันนี้น้ำตาล ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็กลิ่นมะลิ ใส่นิดนึง ไม่ถึงหยด แค่นี้ หยดเดียว น้ำกะทิแค่ ครึ่งกล่องคุณยายทำพอแค่แค่ถ้วยนึง เอาเป็นว่าเนี่ยถ้วยเล็กเนี่ย ทีนี้ก็จะมาหั่น Avocado อันนี้สาคูได้แล้วค่ะสาคู เอาลูกนึง นะ กินแค่ คนเดียว นี่ค่ะอุ้ย งามมาก หั่นเหมือนแตงไทยค่ะเนี่ย สาคู สักสองช้อนโอ้โหขนาดเนี่ย ครึ่งไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไม่ถึงครึ่งถุง ได้เยอะแยะเลย น้ำกะทิอุ่นๆร้อนๆ ใส่แตงไทย โอ้ไม่ใช่ค่ะ Avocado นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิ นี่ค่ะ สาคู สาคูกับ ไม่ใช่สาคูแตงไทย สาคู Avocado ค่ะ อือหือ อร่อยเหมือนเดิมค่ะ แค่ไม่ได้กลิ่นแตงไทยเท่านั้น แต่ว่าคุณยายใส่ กลิ่นมะลิ ไปหยดหนึ่ง อือหือ อร่อยมากค่ะ แก้ขัดได้เยอะเลย อยากกินแตงไทยไม่มีแกงไทยก็ลองมาทำดูนะคะ Avocado ทำลูกหนึ่งยังไม่หมดเลยเนี่ย คุณยายทำใส่สาคู ก็พากันลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ